สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมครับมื้อนี้พบกันนะครับพี่น้องครับกับบรรยากาศยามเช้าๆครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาอยู่ไฮ่มันสำปะหลังครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับสูตรระเบิดหัวนะครับที่จะเฮาจะใส่นะครับพี่น้องในปีนี้นะครับมีอย่างแน่ครับพี่น้องครับหนึ่งครับเป็น 4T นะครับ 4T นะครับ 4T นะครับสองเป็นอะมิโนแบคนะครับนี่ครับแบบซองก็มีครับพี่น้องครับนี่นะครับแบบซองนะครับ 1ซองประมาณ5กรัมนะฮะ1ซองสามารถฉีดได้20ไร่นะฮะ1ซองสามารถฉีดได้20ไร่ครับ1ช้อนนะฮะผสมน้ำได้20ลิตรนะครับพี่น้องครับนี่ นะครับ1ช้อน ผสมน้ำได้20ลิตรนะครับเป็นสูตร ระเบิดหัวนะครับพี่น้องครับแล้วก็เป็นอะมิโนแบคนะฮะอะมิโนแบคนะครับนี่ครับอะมิโนแบคตรา 4T นะฮะขนาด 1,000 ml นะครับแล้วก็ขนาด250นะครับผม ml นะครับพี่น้องครับนี่ครับเป็นสูตรระเบิดหัวนะครับมันสำปะหลังนะครับพี่น้องครับ นี่ครับมาเบิ่งช่วงมันอายุนะครับผมประมาณ2เดือนนะฮะจะเข้า3เดือนนะครับมัน2เดือนสี่เข้า3เดือนครับเพราะว่า มัน3เดือนนะครับพี่น้องมันจะมี เริ่มหัวเริ่มสีแตกแล้วนะครับนี่ครับนี่ครับ ครับหัวเริ่มสีแตกแล้วครับนี่การเดินของรากนะครับ นี่ครับการเดินของรากนะครับ ครับมันก็คือเริ่มใหญ่เดี๋ยวให้พี่น้องได้เบิ่งกัน พันธุ์นี้เป็นพันธุ์ก้านแดงครับนี่ครับพันธุ์ก้านแดงครับสังเกตเบิ่งก้านแดง หรือว่าเป็น อีแดงรถง้อนะครับระยอง72นะครับเป็นนี่ครับ ขนตางอนครับสายพันธุ์นี้ครับลำตรงลำต้นขึ้นตรงนะครับเป็นต้น นะครับลักษณะหัวก็ นะครับหัวดกหัวใหญ่นะครับหัวยาวนะครับ น้ำหนักดีแล้วก็ออกสองสั้นพร้อมนะครับแล้วก็เป็น เวลาตัดที่หัวมันจากเงานะครับมันจะเป็นติ่งนะครับ นะครับ ก็คือสิ่งที่เราจะใส่นะครับในไฮเนี่ยคือเป็นอะมิโนแบคและก็ 4T ทั้งหมดเลยนะครับในปีนี้ครับเราจะบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีนะครับจะไม่ใช้ปุ๋ยเคมี นะครับ นี่ครับให้พี่น้องเบิ่ง นี่ นะครับ บรรยากาศอยู่ นะครับไฮมันนะครับผมไฮมันสำปะหลังเนาะนะครับพี่น้องครับ นี่ครับเดี๋ยวพาพี่น้องย่างเบิ่งนะครับนี่ครับ เป็นพันธุ์ นะครับ อีแดงรถเงาะนะครับ มันอายุประมาณ2เดือน3เดือนนะฮะ2เดือนจะเข้า3เดือนเนาะพี่น้องเนาะไปนะครับย่างเบิ่งครับ ครับบรรยากาศอยู่ไฮมันนะฮะสำปะหลัง นะครับ โอ้นะครับนี่ เบิ่งครับ เบิ่งสังเกตเบิ่งยอดครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็คือมันอายุอยู่ที่ประมาณ2 เดือนนะฮะ2 เดือนกว่าๆนี่แหละนะครับ เบิ่งต้นเบิ่งใบครับ <coughs> นี่ครับ หัวเริ่มแตกแล้วครับนี่นะครับ เขาใส่ 4T ไปครั้งที่หนึ่งนะครับครั้งที่หนึ่งครับพี่น้องหัวเริ่มเดินหัวแล้วครับ นี่ครับ เริ่มแตกออกมานะครับ เวลาที่เราจะฉีดก็คือต้องใส่เป็นสูตรอะมิโนแบคนะครับและกับ 4T นะครับ เพราะว่า 4T นี่สีซอยในส่วนของการเจริญเติบโตของ ต้นมันสำปะหลังนะครับ ให้มันเจริญงอกงามเร็วๆนะครับ อย่างเช่นนะครับ การขึ้นยอดนะครับ การขึ้นยอด นี่นะครับ การขึ้นยอดการแตกกิ่งนะครับเพื่อจะใบจากงามๆจังสีนะครับ นี่นะครับ ประมาณจังสีครับ ฝั่งนั้นเป็นอ้อยครับกำลังจะฉีดเนาะนะครับถ้าพี่น้องก็ลุยเบิง นะครับให้มันสำปะหลังนะครับ มา คุณครับทางคุณ พื้นที่ตรงนี้ประมาณ10ไร่ครับพี่น้อง10ไร่นะครับ ครับพาพี่น้องย่างทั่วให้ครับบรรยากาศยามเช้าๆครับ ฝากไว้ในก็แล้วกันครับพี่น้องครับผลิตภัณฑ์ 4T นะครับ 4T นะใส่ฉีด มันสำปะหลังครับ ผู้ใดที่เป็นมือใหม่นะครับ ปลูกมันสำปะหลังกะนะครับลองใส่ 4T เบิ่งนะครับเอาไปฉีดนะครับพี่น้อง สามารถทดแทนปุ๋ยได้นะครับนี่ครับ สามารถทดแทนปุ๋ยได้นะครับเบิ่งครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นพันธุ์ <coughs> อีแดงนะครับอีแดงรถงอครับ ครับเบิ่งยอด นะครับยอดจะออก นะครับเริ่มสั้นขึ้นเรื่อยๆครับแอคทีฟจะของขึ้นเรื่อยๆนะครับ เบิ่งลำเบิ่งเงาครับพี่น้อง ครับ เบิ่งเงาเบิ่งครับ ต้นนี้ขึ้นอยู่ประมาณสี่ลำนะฮะสี่ลำ นะครับ สี่ลำ ตัวนี้เขาฉีด 4T ไปแล้วนะครับหนึ่งครั้งนะฮะหนึ่งครั้ง นะครับสำหรับพี่น้องที่ ปลูกมันสำปะหลังอยู่กะนะครับอยากไปลองเบิ่งกะสามารถ เอาไปลองเบิ่งได้เนาะนะครับ อันนี้เป็น ให้แบบหัวให้ไปหน้าเลยครับ นี่ครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งกัน บรรยากาศสดๆนะครับกับ GP Channel ครับ พี่น้องสนจิตสนใจเนาะสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้ครับ หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามได้ครับ 097 นะครับ 0250279 นะครับ เป็นตัวแทนจำหน่าย 4T นะครับ เป็นตัวแทนจำหน่าย 4T นะครับ หรือว่าพี่น้องอยากจะใส่สูตรระเบิดหัวครับ เหมาะสำหรับมันอายุ 3 เดือน 4 เดือนนะครับ แล้วก็5 เดือนเนาะนะครับพี่น้องครับ มันอายุ 3 เดือน 4 เดือนและ5 เดือนครับ ใส่สูตรระเบิดหัวนะครับ เพราะว่าหลังจากที่มัน มีอายุมากกว่า6เดือนนะครับพี่น้องก็คือจะมาเข้าไฮ่แบบนี้บ่ได้นะครับเพราะว่า ต้นมันจะสูงขึ้นนะครับเรื่อยๆเวลาฉีดมันก็สิฉีดยากนะครับ ขนาดตอนนี้มันประมาณ 2-3 เดือนก็ยังจะฉีดยากแล้วครับเพราะว่า จังหวะการฉีดเฮามันต้องยกขึ้นสูงๆแนวสินะครับ นี่ครับจังหวะการฉีดมันต้องยกขึ้นสูงๆมันเลยเฮ็ดให้การ ฉีดมันสำปะหลังของเฮานี่คุมยากนะครับก็คือจะคุมได้ก็ตอนที่มัน อายุ 2-3 เดือน4เดือนนะครับ5เดือนนะครับ นี่ครับเบิ่งลำต้นงามๆครับหลังจากที่ ใส่ 4T นะครับไปแล้วเทื่อนึงนะครับ นี่ครับ 4T นะครับ ผมเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับจากบริษัท A4S นะครับพี่น้อง อย่างใดของแท้ก็สามารถสั่งจองเข้ามาได้ครับ 097-025-0279 นะฮะ1ซอง600 บาทนะครับสามารถฉีดได้20ไร่นะครับผสมน้ำได้800 ลิตรนะครับ กับผลิตภัณฑ์ 4T นะครับหรือว่าพี่น้องอยากจะใส่สูตรระเบิดหัว นะครับสูตรระเบิดหัวก็นะครับ 4T 2 ช้อนนะครับ ผสมกับอะมิโนแบคนะฮะ1ฝา50 cc นะครับ กับเป็นสูตรระเบิดหัวนะครับเพื่อที่จะไป สร้างหัวมันนะครับสร้างแป้งแล้วก็สร้างน้ำหนักให้กับมันสำปะหลังนะครับฉีดก้อนได้เปรียบครับพี่น้อง นะครับสำหรับพี่น้องมือใหม่ที่ปลูกมันสำปะหลังนะครับซึ่งตอนนี้ก็คือ ราคาปุ๋ยที่มันแพงครับพี่น้องราคาปุ๋ยแพงครับและก็ประกอบกับเศรษฐกิจที่ทุกอย่างขึ้นราคาเบิดนะครับ ไปสู่กับปุ๋ยก็คือตัวนี้จะถูกกว่าอยู่ที่ประมาณ5เท่าถึง6เท่าเลยนะครับสำหรับใส่ตัวนี้ นะครับเพราะว่าซองหนึ่งถ้าสมมุติว่าฉีด3เทื่อนะครับ กระตก ในอยู่ที่ประมาณ6ไร่นะครับพี่น้อง6ไร่ นะครับสามารถฉีดได้6ไร่กระตกไร่ละ100ครับถ้าสมมุติว่าเราไปซื้อปุ๋ยครับสอบ 1,500 ครับ ไร่หนึ่งนะครับสมมุติว่าสอบละ1ไร่นะครับ ไร่หนึ่งกะ 1,500 ครับพี่น้องก็ตกไร่ละ นะฮะ 1,500 นะครับตัวนี้ตกไร่ละ100เท่านั้นนะครับพี่น้องครับ นะครับเอาไปลองเบิ่งครับบ่เสียหายครับพี่น้องนะฮะสำหรับพี่น้องที่ นะครับปลูกมันสำปะหลังอยู่ในช่วงนี้หรือว่าเป็นมือใหม่นะครับอะไรก็อยากให้มันสำปะหลังงาม ประมาณแบบนี้นะครับผมนะฮะประมาณแบบนี้ครับ นี่ครับก็สามารถนะครับเอาไปทดลองใส่กันได้ครับหรือว่าโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้หรือว่าพี่น้องที่ใส่ปุ๋ยอยู่แล้วนะครับเพราะว่าปกติ เฮาก็ใส่ปุ๋ยนะครับผมนะอยากให้พี่น้องลองเปลี่ยนมาใส่ตัวนี้เบิ่งนะครับว่ามันจะดีหรือบ่ดีเหมาะสำหรับไร่ของเฮาหรือบ่เหมาะนะครับถ้าเหมาะมันก็ประหยัดต้นทุนของพี่น้องลงมาได้หลายนะครับตรงนี้ก็คือฝากพี่น้องนะครับไว้เป็นข้อมูลแล้วก็เอาไปลองเบิ่งนำแน่กันแล้วกันเนาะสู่หมองสู่บอลครับพี่น้อง FC ผมทั่วทุกจังหวัดนะครับแล้วก็พี่น้องสร้างสปป.ลาวนำแน่นะครับผม นี่ครับ พาพี่น้องครับบรรยากาศตอนเช้าๆพาพี่น้องมาเบิ่งไฮ่มันสำปะหลังนะครับเป็นพันธุ์อีแดงรถงอครับ นี่ครับใช้ 4T ไปแล้ว1ครั้งนะครับตอนนี้ก็คือ สีเขามาฉีดนะครับสูตรระเบิดหัวนะครับสูตรระเบิดหัวมันสำปะหลังนะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งตะลุยสวนกันในมื้อนี้นะครับ บัดเดี๋ยวพาพี่น้องยางนะครับ นี่ครับ เป็นมันสำปะหลังนะครับนี่ ลำต้นสูงครับพี่น้อง นะครับเบิ่งการเดินของรากครับนี่ครับ ก็คือตรงนี้ก็คือเป็น หัวมันสำปะหลังครับที่มันเดินมานะครับ นี่ครับก็คือถ้ามันอายุ 2-3 เดือนเริ่มจะมีหัวครับก็คือหัวเริ่มใหญ่นะครับ เริ่มใหญ่เริ่มโตแล้วนะครับพี่น้องครับ ก็คือสิ่งที่เราจะซอยเพิ่นได้ก็คือต้องซอยเสริมสร้างนะเสริมสร้างในส่วนของหัวมันสำปะหลัง พวกแป้งครับเบิ่งสังเกตเบิ่งลำเบิ่งต้นครับ นี่ครับลำเขียวดำปึ๊ดเลยครับนี่นะครับลำเขียวดำปึ๊ด ก้านแดงชัดเจนครับอุดมสมบูรณ์ครับคันลำต้นแบบนี้ครับสามารถที่จะเอาพันธุ์ไว้ได้ปีหน้าได้เลยครับได้เลยนะครับเอาพันธุ์ไว้ปีหน้าได้สบายนะครับพี่น้องนี่ครับ ตัวนี้ขึ้นต้นเดียวครับเบิ่งสังเกตเบิ่งหัวครับไปสายหัวนะครับ ไปสายหัวเลยนี่ครับ นี่ครับสามารถใส่สูตร 4T 2ช้อนครับบวกอะมิโนแบคนะครับเป็นสูตรระเบิดหัวได้สบายเนาะพี่น้องเนาะ นะครับนี่ก็คือมา อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งกันเป็นระยะระยะนะครับสำหรับพี่น้องที่ปลูกมันสำปะหลังอยู่นะครับ เอานะครับสุดท้ายนี้ครับเอาไว้เพียงส่ำนี้ซะก่อนนะครับผมเอาไว้พบกันในคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ โชคดีมีความสุขนะฮะทุกๆท่านนะครับสวัสดีครับ